ครับสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับ BillTogether นะครับกับช่วงซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้างนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดคุยกับดราม่าของงานวิ่งงานหนึ่งทุกคนเสื้อดูเสื้อ งานนี้เลยครับทุกคน Bangkok Marathon สองพันยี่สิบห้า ที่ดราม่าหนักมากในทุกๆเรื่องราววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่าครับว่าสิ่งที่บูไปวิ่งมาเนี่ยในงานนี้เจออะไรมาบ้างนะครับกับนี่ทุกคนเหรียญที่สวยมากเหรียญหนึ่งนะกับฮาล์ฟมาราธอนยี่สิบเอ็ดกิโลทุกคนนี่เลย เราไปคุยกันดีกว่านะครับว่าสิ่งที่เราไปเจอเป็นอย่างไรบ้างอะไรดีอะไรไม่ดีข้อติคืออะไรและข้อที่ควรจะพัฒนาจะเป็นอะไรบ้างที่จัดไปวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสิบหกพฤศจิกาจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ แล้วมาคุยเกี่ยวกับงาน Bangkok Marathon กันก่อนนะครับ Bangkok Marathon เนี่ยจัดมาถึงสามสิบหกครั้งนะทุกคนและในแต่ละปีก็จะมีดราม่าบ้างเยอะน้อยแล้วแต่ปีทุกคนซึ่งในปีนี้นะครับที่ผมอยากมาคุยกับเพื่อนๆก็คืออยากมาแชร์ประสบการณ์ที่ผมไปเจอมาแล้วก็อยากเป็นที่ที่แบบเพื่อนๆมามีคอมเมนต์กันมาได้เลยนะว่า เป็นติเพื่อก่อดีกว่าเพื่อให้ทางทีมงานผู้จัดไปพัฒนาให้มันดีขึ้นทุกคนเพราะชื่อมันดีมาก Bangkok Marathon ทุกคนมันคือชื่อของกรุงเทพ marathon มันเป็นแบรนด์หลักมากแล้วก็คนมาวิ่งในงานนี้มีทั้ง elite มีทั้งต่างชาติเกาหลีโอ้ฝรั่งมากมายทุกคนนะครับมาดูในเรื่องแรกๆกันดีกว่าทุกคนที่มีดราม่าเล็กๆน้อยๆนะเรื่องแรกก็คือที่จอดรถนะครับเนื่องจาก Bangkok Marathon นะครับมีการเลื่อนจุดปล่อยตัวสตาร์ทเนี่ยครับจากริมพระบรมมหาราชวังตรงบริเวณกระทรวงกลาโหมนะย้ายมาจัดตรงเสาชิงช้านะครับ เปลี่ยนจุดสตาร์ทเนี่ยหนึ่งปุ๊บสองมันจะมีกระทบกับเรื่องที่จอดรถ ซึ่งทางผู้จัดเขาก็ มีผังสถานที่จอดรถต่างๆไว้ให้นะตาม map นี้เลยทุกคนผมขึ้นให้ดูนะครับแต่ที่จอดรถของเขามันไม่ใช่ที่จอดรถที่เป็นที่จอดรถจริงๆอ่ะมันเป็นที่จอดรถริมถนนจะจอดได้ทั้งรอบของตัววัดสุทัศน์นะบริเวณรอบเสาชิงช้าเนี่ยใกล้ๆก็มีจอดริมถนนวัดสุทัศน์ได้นะริมถนนบำรุงเมืองถนนมหาไทยถนนอังสดางนะครับถนนเฟื่องนครถนนติทองถนนบำรุงเมืองซึ่งเป็นเส้นที่เขาขีดไว้ให้ซึ่งจอดได้ถึงแปดโมงนะครับซึ่งในครั้งนี้บิวก็ไปจอดรถตรงบริเวณ ริมวัดสุทัศน์นะทุกคนบริเวณนี้ครับก็เป็นจุดที่ให้จอดได้นะผมไปตั้งแต่เที่ยงคืนมันไม่มีปัญหาแล้วล่ะเพราะผมวิ่งยี่สิบเอ็ดกิโลเนาะปล่อยตัวตอนตีสามผมก็ไปจอดตรงนั้นจอดได้ไม่มีปัญหาครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า ในจุดจอดรถตรงนี้เพื่อนๆโดนอะไรกันไปบ้างเพื่อนๆที่เอารถหลังแปดโมงจะโดนตำรวจลากรถไปไหมอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะมีคนที่บางคนก็บอกว่าอาจจะโดนใบสั่งหรืออะไรเงี้ยก็ไปว่ากันนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งในเรื่องที่จอดรถนะครับตามแบบนี้เลยเพื่อน นะครับงานจัดสตาร์ทที่บริเวณหน้าเสาชิงช้า จุดสตาร์ทปล่อยตรงหน้าลานคนเมืองนะครับทุกคนอ่าอันนี้คือเป็นลานจุดสตาร์ทเริ่มต้นนะครับทุกคนไปครับไปดราม่าเรื่องต่อไปครับเรื่องที่สองนะทุกคนเนื่องจากว่าตอนที่ Bill ไปก็คือเที่ยงคืนกว่าและที่คืนครึ่งซึ่งเขาปล่อยตัว full marathon ไปแล้วครับงานนี้นะครับจะมีทั้งหมดสี่ระยะทุกคน full marathon ยี่สิบเอ็ดโล สิบ เค แล้วก็ ห้า เค นะก็เลี้ยงเลยครับปล่อยตัวเที่ยงคืนครึ่งตอนระยะ full นะครับปล่อยตัวตอนตีสามระยะ half ตีสี่ ตีห้าทุกคนครับระยะสิบและห้านะทุกคนซึ่ง ระยะที่ผมไปออกก็คือระยะยี่สิบเอ็ดโลเนาะ half marathon เขาจะจัดเส้นชัยทุกคนบริเวณหน้าของลานด้านด้านด้านหน้าของเสาชิงช้าติดกับลานคนเมืองทุกคนจะกั้นถนนปิดเลยนะครับจะมีถนนประมาณ สี่ห้า เลนเนาะ ก็คือตอนที่ผมไปเข้าเข้าเส้นการจอดสตาร์ทตอนตีสามทุกคน มันก็จะมี half เอ้ยมันก็จะมี full บางส่วนที่วิ่งที่เป็น elite อ่ะที่แบบเป็นผู้นำอ่ะวิ่งเข้ามา ก่อนที่จะปล่อยตัว half marathon ตอนตีสามอ่ะวิ่งเข้ามาสองชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงสามสิบหรือไงผมจำไม่ได้ก็จะมี full วิ่งเข้ามาเป็น elite เป็นผู้นำประมาณ สองสาม คนอ่ะวิ่งสวนเข้ามาก่อนก่อนจะปล่อยตัวไม่ถึงห้านาทีก่อน เราก็รอให้นักวิ่ง elite ประมาณ สามสี่ คนอ่ะวิ่งเข้ามาก่อนแต่ประเด็นคือหน้าเลนหน้าทางออกอ่ะหน้า gate start ทุกคนมันมี สี่ห้า เลนถูกไหมมันจะแบ่งเลนเลนเดียวอ่ะไว้สำหรับจุด finish ให้ elite วิ่งเข้าเลนแคบๆอีกสี่เลนคือเต็มไปด้วยนักวิ่ง half marathon ที่จะรอกำลังอปล่อยออกตัวไปก็คือเขาใช้จุดสตาร์ทและจุด finish อ่ะ สวนทางกันสตาร์ทออกไป finish ก็วิ่งเข้ามาถูกไหมครับตอนนี้เรากำลังจะออกตัว half marathon คนเป็นพันกำลังจะออกเต็มสี่เลนแล้วก็มี full วิ่งสวนเข้ามาเขาก็เลยกัน ที่ไว้ล็อกหนึ่งทางขวามือ ถนนเลนหนึ่งเพื่อให้ full เข้ามาในซอกนั้นอะเล็กๆตามภาพนี้ทุกคนให้เห็นภาพนะให้เข้ามาซอกเนี้ยหลังจากนั้นเราก็ปล่อยตัวออกไปทุกคน ซึ่งมันมี elite เข้ามาแล้วคือผู้นำถูกไหมทุกคนเข้ามาปุ๊บเราก็ออกไปสวนออกไปปุ๊บมันก็จะมีคนที่จบ full ทยอยวิ่งกันเข้ามาเรื่อยๆถูกไหมทุกคนมันก็จะเกิดการ เต็มออกไปแล้วก็นักวิ่ง full ก็ต้องกระโดดหลบหลบซ้ายหลบขวาเอียงเอียงแล้วก็จะมีคนจัดงานทุกคนตะโกนบอกว่าหลีกทางให้นักวิ่ง full marathon เข้าเส้นชัยหน่อยครับ ซึ่งมันก็ได้แค่ตะโกนทุกคนครับเพราะว่านักวิ่ง half มันออกมาเต็มรูออกมาเต็มถนนแบบฟูบ มันปิดไม่ได้แล้วทุกคนมันมันไหลออกมาเหมือนน้ำพลั่งพลูเปิดก๊อกมันซูดออกมาเนี่ยแล้วมันต้องมีเลนหนึ่งให้นักวิ่ง full ที่เขากำลังจะวิ่งเข้าเส้นชัยวิ่งสวนมาโอ้โหนักวิ่ง full กระโดดหลบเป็นลิงทุกคนกระโดดยุบยับยุบยับเพราะต้องหลบนักวิ่ง half ที่เป็นพันคนที่กรูออกไปจากหน้าลานคนเมืองทุกคนเลี้ยวขวาเข้า ข้างๆมนนมสดนะเพื่อนๆร้านมนนมสดมันจะบีบถนนจากสี่เลนตรงหน้าลานคนเมืองเหลืออยู่ประมาณสามเลน แล้วก็จะเนี่ยออกไปแล้วก็ข้างๆมนนมสดก็รู้ว่าถนนมันแคบทุกคนแล้วก็จะมีนักวิ่ง elite หรือแล้วก็นักวิ่งที่กำลังจะจบ full สวนเข้ามาโอ้โหแบบ แทบชนกันอะแทบจะชนกันนะกระโดดหลบกันแล้วนักวิ่งที่กำลังจะเข้าเส้นชัยทุกคน full เขาซ้อมมาเพื่อจะเอาเวลาเอาอะไรเงี้ยต้องมาขัดจังหวะด้วยนักวิ่ง full ที่สวนออกไปเป็นแบบเปิดก๊อกน้ำอ่ะแล้วก็กระโดดหลบทางขวามือของเราอ่ะหลบเลนนึงหลบกึบกับกึบกับ มันเสียรูปเสียทรงเสียการจัดการมากทุกคนตรงนี้แบบ น่าสงสารนักวิ่ง full นะบางคนก็เป็นต่างชาติเป็นคนไทยอย่างเงี้ยบางคนเขาก็เอามาเอาสกอร์มาเอาแต้มมาเอาถ้วยรางวัลเอาเวลาทุกคนเนี่ยมันก็จะมีเหตุเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยจะวิ่งสวนกันกับระยะ full ที่แบบสวนกันแทบจะชนกันเนี่ยตั้งแต่ปล่อยตัวจนถึง บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะครับมันจะเพราะว่ามันต้องเข้ารูเนี้ยเราหลังจากประตูประชาธิปไตยปุ๊บแล้วก็วนปุ๊บมันก็เข้าสู่ถนนปกติแล้วก็เลียบถนนประชาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยวนไปขึ้นสะพานพระรามแปดถูกไหมครับ ขึ้นสะพานพระรามแปดก็อีกจุดหนึ่งทุกคนเนื่องจากมันวิ่งมาหลายเลนเนาะแล้วก็บีบขึ้นสะพานพระรามแปดสะพานพระรามแปดมันจะมีเลนขึ้นกับเลนลงถูกไหมครับเขาปิดถนน เลนขึ้นไว้ทั้งเส้นเลยปิดให้แต่ก็จะซอยถนนขึ้นทางขึ้นเนี่ย ไว้ประมาณครับ สองเลนเป็นขึ้น เอ่อทางขึ้นมันจะเป็นถนนแบบ สวนขึ้นไปถูกไหมครับมันจะมีอยู่สองเลนถูกไหมคะเขาจะกันแบบ สองเลนเนี่ยเขากันเป็นสามส่วนคือสองส่วนแรกอะคือให้นักวิ่งวิ่งขึ้นไปและกันอีกส่วนอีกนิดนึงไว้ให้นักวิ่งฟูลที่วิ่งย้อนลงมาซึ่งตรงเนี้ย ก็แทบจะเบียดชนกันทุกคนเพราะว่ามันมันอัดขึ้นไปเป็นสายน้ำอ่ะนักวิ่งฟูลเขาวิ่งสวนกลับมามันมีน้อยกว่ามันก็จะต้องหลบหลบไปทาง ซ้ายมือมันก็เกือบชนกันตอนขึ้นสะพานพระรามแปดเหมือนกันทุกคน หมดซัวตัวเหล่งพอสมควรครับ ยี่สิบเอ็ดวิ่งไปสี่สิบสองวิ่งกลับ ไม่มีเลนให้เขาเลย ฝั่งนู้นนะครับนักวิ่งฟู ย้อนมาครับทุกคน สู้ๆครับสู้ๆครับ แล้วก็จุดให้น้ำทุกคนมันจะมีจุดบางจุดที่จุดให้น้ำเนี่ยอยู่อยู่ตรงข้ามกันเยื้องๆกันทำให้นักวิ่งฝั่งเนี้ยที่เอาน้ำนักวิ่งฮาล์ฟที่วิ่งขึ้นไปได้รับจุดน้ำ ก็จะมีบางคนที่ข้ามจากเลนรับจุดน้ำฝั่งขาขึ้นเนี่ยโยกไปรับน้ำฝั่งขาสวนลงมาก็มี อันนี้ก็เป็นการจัดการที่แบบอีอย่างว่าเหมือนกันนะมันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ในการวิ่งชนกับนักวิ่งฟูลที่ย้อนกลับมาอันนี้คือระยะที่ผมเจอนะครับหลังจากขึ้นสะพานพระรามแปดไป ก็ตามปกติทุกคนก็วิ่งตามเลนได้ครับไม่มีปัญหาอะไร ก็ก็ต้องเข้าใจว่านักวิ่ง half มันเยอะกว่าทุกคนมันเป็นสายน้ำที่วิ่งไปนักวิ่ง full ก็ต้องหลบไปอยู่ริมขวาสุดในเลนสวนกลับมาทุกคนนะครับก็วิ่งไปหลังจากขึ้นสะพานทุกอย่างปกติไม่มีปัญหาอะไรวิ่งขึ้นพระรามสะพานพระรามแปดถ่ายรูปสวยๆข้ามไปจนถึงเส้นบรมราชชนนีวิ่งไปจนเกือบถึงสาย สายใต้ใหม่แล้วก็กลับรถ กลับตัวตรงสิบกิโลตรงนั้นทุกคน ทุกคน ผ่านสิบกิโลมาแล้วครับทุกคนครับ ตอนนี้อยู่ที่ชั่วโมงหกนาที เพจอยู่ประมาณ หกจุดสอง หกจุดสาม สู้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  ถึงจุดกลับตัวแล้วทุกคนครับจุดกลับตัว ครึ่งทางของ half marathon ครับทุกคน ตอนนี้จะเป็นเส้นบรรจบระหว่าง half กับ full แล้วนะครับ จุดนี้นะครับทุกคน ครึ่งทางแล้วครับครึ่งทางแล้วครับ ตอนนี้เราเชื่อมกับ full แล้วนะครับ ไปครับขากลับแล้วทุกคน let's go ย้อนกลับมาซึ่งตรงเนี้ยไม่มีปัญหาอากาศดีวิ่งดีถนนปกติมีห้องน้ำให้บริการข้างบนไม่มีอะไรแต่จุดให้น้ำส่วนใหญ่จะเป็นน้ำเปล่าทุกคนจะมีบางจุดเท่านั้นที่เป็นผลไม้มีลูกจะสองจุดแล้วก็เกลือแร่ไม่ค่อยมีเป็น water ซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็แนะนำว่าควรจะมีจุดให้เกลือแร่เยอะๆหน่อยนะทุกคนแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นสองกิโลก็จะเป็นจุดให้น้ำมากกว่านะครับบนสะพานไม่เป็นไรครับก็วิ่งกันไปครับคุณก็ตุบตับตุบตับกันไปนะ ทุกอย่างก็เรียบร้อยก็ทุกอย่างก็ตามนั้นทุกคนก็วิ่งขึ้นไปแล้วก็วิ่งวนจนลงมากลับเข้าเส้นชัยมันจะมีอีกจุดหนึ่งทุกคนตอนขาลงจากสะพานพระรามแปดมันต้องวิ่งใช้ถนนที่มีถนนแล้วก็มีรถวิ่งถูกไหมครับตำรวจจะต้องปิดถนนบางส่วนเช่นสี่แยกที่ขึ้นสะพานพระรามแปด ตรงนั้นก็จะมีการปิดถนนให้นักวิ่งวิ่งเนาะ วิ่งเลี้ยวขวาเพื่อจะไปเข้า เส้นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยข้างๆกับ พระที่นั่งโลหะปราสาทตรงนั้นก็จะมีการปิดถนนแต่การปิดถนนของเขาอ่ะมันก็จะมีรถที่พยายามจะแทรกตำรวจเขาก็ปิดไม่ดีอ่ะปิดแบบมีรถแทรกจะเกือบชนคนนี่นักวิ่งก็มีทุกคนไอเราก็ตรงทางแยกถึงเขาจะกั้นให้เราวิ่งได้นะแต่เราก็ต้องระวังตัวเองด้วยทุกคนเพราะบางทีมันกั้นไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะมีรถพยายามชั้นรีบชั้นอะไรเงี้ยเขาก็มีพยายามแทรกก็มีอันนี้ก็ต้องระวังตัวตรงบริเวณทางแยกกันไว้ด้วยนะทุกคนนะอันนี้ก็อีกข้อหนึ่งนะครับส่วนหลังจากนั้นเราก็วิ่งเข้า เลี้ยวเข้าถนนไอ้เลียบมนนมสดนะทุกคนเลี่ยงข้างๆอ่าอะไรอ่ะกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อเข้าเส้นชัยซึ่งตอนนี้เข้าเส้นชัยสบายแล้วเพราะว่านักวิ่งห้าโลนักวิ่งสิบโลออกไปหมดแล้ว ผมวิ่งไม่ได้เร็วมากผมวิ่งยี่สิบเอ็ดโลตอนเข้าเส้นชัยเนี่ยจบไปที่สองชั่วโมง ยี่สิบเจ็ดจุดสี่สอง มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ pace ประมาณ หกจุดห้า ก็เข้าเส้นชัยตอนเข้าเส้นชัยคือไม่มีนักวิ่งสวนมาแล้ว เพราะว่าปล่อยตัวไปหมดแล้ว ห้า โล สิบ โล วิ่งอยู่ระหว่างกลางทางแล้วทำให้ตอนเข้าเส้นชัยไม่มีปัญหาเรื่องการชนกันตรงถนนคอขวด หน้าร้านมนนมสดติดกับลานคนเมือง ตอนนั้นไม่มีครับ ก็คือวิ่งเข้าเส้นชัยเรียบร้อย ก็ดีใจกันไปทุกคน แต่หลังจากเข้าเส้นชัยปุ๊บ มีปัญหากันต่อ เข้าเส้นชัยปุ๊บ ด้านหลังที่ต้อนรับเราเป็นแผงพี่ๆช่างกล้อง เป็นแผงคน เป็นแผงเลยครับทุกคน เป็นแผงเลยครับ แล้วก็มีรูแทรกระหว่างพี่ๆเขานิดนึงให้เดินทะลุไปข้างหลัง ซึ่งตรงนี้ไม่มีการจัดการที่ดีทุกคน ไม่มีสตาฟมาบอกว่านักวิ่งที่วิ่งเสร็จนะครับ เดินทะลุพี่ๆเข้าไปเลย ด้านหลังจะมีจุดแจก medal ก็คือไอเหรียญเนี่ยครับ เหรียญรางวัลเนี่ย ยี่สิบเอ็ด กิโล ห้า โล สิบ โล มันคืออยู่บริเวณด้านหลังที่พี่ๆเขาถ่ายรูปกันเป็นแผงอะต้องเดินทะลุเป็นรูเข้าไป ไปเป็นถนนด้านหลัง เขาจะตั้งโต๊ะ โดยปกติถ้าเป็นงานอื่นๆเขาจะมีถนนบังคับเลนถูกไหมครับ แล้วนักวิ่งก็คือเข้ามาปุ๊บ ต้องผ่าน staff staff เช็คปุ๊บ ระยะนี้ไปเอาอันนี้เดินเข้าอันนี้ อันนี้ไม่มีการบอกอะไรเลย เหมือนรู้กันเองอะว่าต้องเดินทะลุตรงนี้เข้าไปแล้วมีโต๊ะนะ แล้วคุณก็ไปต่อคิวเอาเหรียญเอาเลยนะ ก็แยกกันไป ยี่สิบเอ็ด โลเข้ามาก็ไปเอา ยี่สิบเอ็ด สิบ โลเข้ามาก็ไปเอา สิบ ห้า โลเข้ามาก็ไปเอา ห้า เพราะว่าขากลับเนี่ยมันจะมีผสมกันเลยทั้ง ยี่สิบเอ็ด โล full marathon แล้วก็ สิบ โลที่วิ่งเร็วๆทุกคน ก็จะเข้ามารูเดียวกันเนี่ย แล้วก็ ว่ากันไป ซึ่งบิวก็ หลังจากเข้าเส้นปุ๊บคนแน่นผมก็เบียดออกซ้ายเนาะหน้าลานของกรุงเทพมหานคร เราก็ไปเจอพวก ร้านไอจุดรับอาหาร เอ๊ะเราก็งงไอ้จุดรับเหรียญอยู่ตรงไหน ผมต้องเดินไปถาม staff บริเวณแถวๆนั้นนะว่ารับเหรียญที่ไหนครับพี่เขาบอกนู่นเลยน้องบริเวณหน้าถนนข้างล่างไปรับได้เลยครับ หลังเข้าเส้นชัยอ้าวผมถึงเดินกลับไปเอาเหรียญทุกคน ไปต่อคิวตั้งนานหลงเส้นอีก ไปต่อคิวเอาสิบโลอ้าวจริงๆไม่ใช่นะต้องไปยี่สิบเอ็ดโลอ้าวเสียเวลาอีกทุกคน หลังจากได้เหรียญมาแต่เหรียญมันสวยทุกคนอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ ถือว่ายอมรับครับเหรียญเหรียญสวยมาก อันนี้คือสิ่งที่ต้องชม แต่การจัดการหลังเข้าเส้นไม่ค่อยดีทุกคน โมโมซัวๆและอีกเรื่องหนึ่งนี่คือดราม่าสำคัญมากในการการจัดการงานครั้งนี้คือเสื้อ finisher เสื้อ finisher ในงานนี้จะมีและให้สองระยะคือ full กับ half ที่จะแจกเสื้อ finisher ซึ่ง full ก็ได้เสื้อกันไปแต่ไซส์หมดอ่ะงงไหม ลงทะเบียนมาต้องรู้อยู่แล้วว่าเสื้อไซส์อะไรไซส์หมดได้ยังไงงงไหมอ่ะมีประเด็นเรื่องไซส์หมดไซส์ที่จะไปรับฉันลงทะเบียนไว้ไซส์นี้แต่ไซส์เสื้อหมด มันไม่ควรหมดถูกไหมครับทุกคนอ่ะนี่คือประเด็นที่หนึ่งหนักที่สุดคือคนวิ่ง half marathon ทุกคน ทุกคนที่วิ่ง half marathon ในงาน ไม่ได้รับเสื้อ finisher เพราะทางงานผลิตมาผิด ขอไม่แจกขอไปปรับปรุงแก้ไข ให้สมเกียรตินักวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโล แล้วจะส่งไปรษณีย์ไปให้ที่บ้าน อย่างนี้ก็มีทุกคน โอ้โห ปวดหัว รับเหรียญแล้วเราจะปกติชูถือเสื้อก็ถ่ายรูปนะว่า finisher ไม่มีครับทุกคนงานนี้ไม่มีแจกนี่ มีเสื้อตัวนี้ตัวเดียวคือเสื้อที่ได้ตอนไปรับ bib ซึ่งบิวโชคดีทุกคนผมสมัครผ่านผ่านหน้าเว็บไซต์เข้าไปนะ ไปลงทะเบียนแล้วเขาก็จัดส่งเสื้อนี้มาที่บ้าน ซึ่งประเด็นเนี่ยไอ้วันที่ไปรับเสื้อไปรับ bib กันเนี่ยก็มีประเด็นอีก บางคนไปต่อคิวรับ bib สามชั่วโมง สองชั่วโมง งงไหมอ่ะ ทำไมการจัดการเป็นแบบนี้อ่ะ แต่นี่ผมได้รับทางไปรษณีย์มาส่งมาให้ก่อนละสองอาทิตย์ ก่อนวันงานก็สบายไปไม่มีปัญหาไม่ต้องไปรับ bib ที่งานทุกคนที่เขากำหนดจุดไว้คือตรงตึกบราโวซึ่งซึ่งเขาบอกว่าคนก็มีดราม่าตอนไปรับ bib เหมือนกันว่า หาเสื้อไม่เจอ กว่าจะค้นเจอไม่รู้ว่าจัดการอย่างไร อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่เขาบอกว่าใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงในการจัดการเรื่องรับ bib โอ้ อันนี้ก็มีดราม่าไม่พ้นนะ เรื่องเสื้อก็จบกันไปทุกคนก็มีปัญหาผมก็ไปรอนะ ก็รอแล้วกันเรารับไปรษณีย์ก็ค่อยไปชูเสื้อตอนไปรษณีย์มาส่ง ก็เขาบอกว่าปลายเดือน ก็เดี๋ยวรอดูอีกที แต่ว่าก็จะมีดราม่าหนักเข้าไปอีก คือคนไทยไม่มีปัญหาถูกไหมทุกคน ก็ก็รอรับถ้า รับไปรษณีย์ได้ก็รอได้ แต่ประเด็นคืองานนี้ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาวิ่งเพียบทั้งเกาหลีทั้งจีนทั้งฝรั่ง เยอะมากที่มาวิ่งในงานนี้ทุกคนเพราะมันชื่อว่า Bangkok Marathon เขาเลยคิดว่างาน Bangkok Marathon นี้คืองาน major ของเมืองไทย เอาตรงๆผมวิ่งงานนี้ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับผม ผมก็ครั้งแรกสำหรับงานนี้นะแล้วก็เป็น half ที่สองในรอบหกปีนะที่มาวิ่งที่นี่นะครับ ผมก็เข้าใจว่า Bangkok Marathon คืองานงาน major ใหญ่งานหนึ่งนะ คนเยอะจริงทุกคนระยะสิบโลเพียบยี่สิบเอ็ดโลเพียบห้าโลไม่ต้องพูดทุกคน อืม แต่เนี่ยทำให้คนวิ่งยี่สิบเอ็ดโลไม่ได้รับเสื้อที่เป็นต่างชาติเนี่ย ต้องไปกรอกรายละเอียดส่งอีเมลไปยังให้ผู้จัด ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะจัดส่งไปต่างประเทศให้ไหมนะ อันนี้ก็เป็นระบบบริหารจัดการที่เขาต้องไปเคลียร์กันละกันทุกคน นะดราม่าแล้วก็มีดราม่าอีกคนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ที่เป็นของไทยรันคนไทยอะไรก็แล้วแต่คุณต้องไปแจ้งอีเมลส่งที่อยู่ให้เขาจัดส่งเสื้อ finisher ยี่สิบเอ็ดโลมาให้ที่บ้านอีกเพิ่มเติมนะทุกคนแต่ถ้าไปเว็บทางการ Running Connect ก็ไม่ต้องทำอะไรครับรอรับเสื้อได้เลยเพราะว่ารับ bib เราก็ส่งไปรษณีย์เดี๋ยวเสื้อ finisher เขาจะส่งมาให้อัตโนมัติไม่มีปัญหาใดๆแต่เพื่อนที่ไปลงผ่านไทยรันอันนี้ต้องไปกรอกรายละเอียดส่งอีเมลไปให้ผู้จัดแล้วเดี๋ยวเขาจะจัดส่งมาให้อีกทีนะอันนี้ก็เป็นความยุ่งยากวุ่นวายที่เกิดขึ้นหน้างานในวันวิ่งนะคนที่ผ่านมานะครับ เรื่องเสื้อก็ผ่านไปนี่คือดราม่าที่สองสุดท้ายครับทุกคน เรื่องอาหาร บริเวณลานคนเมืองทุกคนเขาจะมีบูธสปอนเซอร์มาจัด อันนี้ไม่มีประเด็นเลย ก็จะมี ฮันเดรด พัท มียาดมหงไทย มีมารีโคโค่ แล้วก็แบรนด์ต่างๆมาจัดนะ Oppo Oppo มาเยอะแยะ อันนั้นก็ตามสปอนเซอร์ทุกคนไม่มีปัญหา แต่จุดรับอาหารที่เนี่ย มีอยู่เป็นเต็นท์ตั้งเอาไว้ สามเต็นท์ สามสี่ เต็นท์เรียงๆทุกคน แต่อาหารมีอยู่ สาม เมนู เมนูแรกคือ ก๋วยเตี๋ยว สอง ข้าวกะเพรา สาม ถุงกล้วยและขนมเค้ก ใส่ถุงไว้เรียบร้อย มีอยู่ สาม จุดทุกคน จุดแรกที่คนไปต่อคิวเลยคือก๋วยเตี๋ยวกับข้าวกะเพรา คือต่อคิวยาวมาก ซึ่งเราไม่รอทุกคนรอไม่ไหว เราก็เดินไปยังจุดด้านหลัง เอ๊ะทำไมตรงนี้ไม่มีคนเข้าเลย ก็เดินไปเขาเป็นถุงใส่เรียบร้อยแล้ว เป็นถุงขนมกับกล้วยหอม รับได้เลย รับได้อย่างเดียวทุกคน รับได้อย่างเดียว ถุงขนมแล้วคุณไม่สามารถไปรับข้าวกะเพราหรือก๋วยเตี๋ยวได้ต่อ เราก็เลยเอาเสียเวลาไม่อยากต่อคิวก็รับมาเป็นถุงขนมกับกล้วยทุกคน ง่ายๆ แล้วเราก็ไปเดินตามสปอนเซอร์ต่างๆ ไปรับของแจกเขานะ ไปรับมารีโคโค่ ไปรับน้ำมะพร้าว ฮันเดรดพัทก็มีแจกน้ำ ยาดมหงไทยก็แจกนู่นนี่นั่น โอ้ ของแจกสปอนเซอร์ดีครับ งานนี้ไม่มีปัญหาเต็มถุงกลับบ้านแน่นอน แต่อาหารที่ทางผู้จัดจัดไปให้ ผมว่ามันไม่ค่อยดี ข้าวกะเพราทุกคนมาถ้วยเหมือนโรงทานอะ ข้าวกะเพราถ้วยเล็กๆ เล็กกว่าถ้วยที่เป็นถ้วยที่เราไปซื้อข้าวไข่เจียวอะ พลาสติกอะ นี่เล็กๆ เหมือนแก้วน้ำอะ แล้วก็โปะกะเพรามาหน่อยนึง อืม รับได้อย่างเดียวด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆรับกะเพราแล้วก็ไปรับอย่างอื่นไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็เป็นดราม่าทุกคน แต่อย่างอื่นสปอนเซอร์ดีมารีโคโค่แจกเป็นขวดน้ำมะพร้าวให้ไปเลย กลับบ้านไปทานได้เลยครับ แจกกี่ขวดก็ได้ รับแล้วออกไปวนมารับใหม่ รับแล้วออกไปวนมารับ บางคนเขาก็ได้เป็น โอ้ แล้วแต่เลยครับทุกคน เอาตามสะดวกทุกคนเลย ก็เป็นถุงกลับบ้านเป็นของฝากกันไป อันนี้แล้วแต่เลยทุกคน อันนี้คืออาหารนะที่มีเรื่องดราม่ากันอีก นะครับ แล้วก็ เอาเลยตรงๆครับทุกคนก็อันนี้คือดราม่าหลักๆนะครับ หนึ่งก็เป็นเรื่องเสื้อ เรื่องสตาฟไม่พอการจัดการไม่ดีเกือบมีการวิ่งชนกันนะครับ แล้วก็เรื่องอาหงอาหารหลังบ้านเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ เราพูดสิ่งที่อีหยังหว่ากันมาเยอะทุกคน แล้วเรามาพูดข้อดีกันดีกว่า ข้อดีกับงานนี้ที่ผมหาเจอนะที่ผมโอเคคิดว่ามันโอเคนะ คือนักวิ่งต่างชาติมาเยอะมาก มาเยอะกว่าหลายๆงานที่ที่เคยเห็นนะครับทุกคนเราจะเห็นนักวิ่งต่างชาติที่เขาแบบรวมตัวเป็นแก๊งเกาหลีมาแบบรวมตัวกันก่อนวิ่งมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกาหลีทีมอะไรเงี้ย ซึ่งเราเข้าใจได้ว่าเขาคิดว่างานนี้ Bangkok Marathon คืองานที่เป็น major หลักของประเทศไทย เพราะชื่อมัน Bangkok Marathon ทุกคน งานเขามั่นใจนะ คนเลยมาเยอะมาก อันนี้คือข้อดีที่น่าที่น่าที่น่าส่งเสริมทุกคนเพราะว่าชื่อเสียงมันมาแล้ว เราควรทำให้มันดีทำให้มันดีมันสมชื่อกับคำว่า Bangkok Marathon คุณจะทำให้มันดีให้เป็น elite งานให้เป็นแบบเหมือนบุรีรัมย์ marathon เป็น เอ ที เอ็ม marathon อะไรก็ได้ที่ทำให้งานนี้เป็นงาน major ขึ้นมาจริงๆ อย่าให้มีดราม่าอย่าให้มีปัญหา อันนี้คือข้อดีของชื่อ เพราะชื่อมันขายได้คนมาวิ่งเยอะจริงๆ แล้วก็เป็นคนต่างชาติเยอะมาก อันนี้คือข้อดีนะสำหรับงานนี้ชื่อมันขายได้นะครับ ข้อที่สองคือโชคดีว่าอากาศงานนี้มันดี อุณหภูมิอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา ผมวิ่งตอนตีสามมันออกจากลานคนเมืองมันจะมีขึ้นอุณหภูมิตอนนั้นยี่สิบสี่ องศา อุณหภูมิดี จุดปล่อยตัวสวยงาม วิวพัดสุทัศน์ตัดกับเสาชิงช้ามันสวยตัดหน้าลานคนเมืองถ่ายรูปกันเต็มที่นะครับ อันนี้คือข้อดีอากาศดีโชคดีไป อันนี้นะครับทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยได้ พี บี New พี บี กันในงานนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ฮึดฮึดฮึดนะ ก็ได้ New พี บี อากาศมันดีทุกคนนะ ข้อที่สามก็คือว่า ช่างภาพเยอะมาก ถ่ายรูปกันเต็มที่เพื่อนๆจะได้รูปที่สามารถไปสแกนไปซื้อได้ เต็มที่ทุกคนช่างภาพเยอะทุกอย่างเยอะนะ วิวมันสวยได้ภาพแน่นอน แล้วก็ข้อที่สี่คือสปอนเซอร์อาหารเต็มที่สปอนเซอร์แบบมารีโคโค่หงทงหงไทย แจกแจกแจกเดินเข้าหยิบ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 ได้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  อันนี้คือข้อดีว่าสปอนเซอร์ดีนะครับ ทุกอย่างโอเค สุดท้ายคือเหรียญทุกคนอยากบอกว่าเหรียญมัน งานจะเป็นไงก็แล้วแต่แต่เหรียญมันสวยมากอยู่ตรงนี้ทุกคน ยี่สิบเอ็ดกิโล finisher เหรียญสวย แต่เสื้อ finisher ก็ยังไม่เห็นนะ ซึ่งไอย้อนนิดนึง ไอเรื่องเสื้อ finisher ของที่เขาแจก ยี่สิบเอ็ดกิโลอ่ะทุกคน มีบางคนที่ตอนไปรับ bib อ่ะ ในถุงรับ bib อ่ะ จะได้เสื้อวิ่งมาทุกคนเสื้ออย่างเงี้ยนะ เสื้อกล้ามเงี้ย แล้วก็มีเสื้อ finisher แทรกมาด้วยอีกตัวหนึ่ง ซึ่งยังไม่ได้วิ่งเลยได้ได้ยังไง ก็แนบมาแต่ก็เป็นเสื้อผิดเนาะ ข้างหน้านั่งหน้าเขียนว่า finisher ยี่สิบเอ็ด ข้างหลังเป็น สี่สิบสอง <laughs> นี่เขาเขาเลยไม่แจกเขาทำมาผิดทุกคนนะ ก็สำหรับเพื่อนๆไหนที่โชคดีได้รับเสื้อตัวนั้นไปก็ถือว่าเป็นเสื้อ rare item หายากนะครับทุกคนนะ เก็บให้ดีทุกคนราคาดีแน่นอนนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของงานวิ่ง Bangkok Marathon ที่ผมพาทุกคนไปวิ่ง ยี่สิบเอ็ด เค มานะครับ กับการซุ่มซ้อมซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้างในระยะเวลา สี่ เดือนก่อนมาถึงงานวิ่งครั้งนี้ จากการที่ผมล้างลาจากการวิ่ง half มาทั้งหมด หก ปีทุกคน ครั้งสุดท้ายคือวิ่ง half ลากูน่าภูเก็ต marathon นะครับ เมื่อปี สองพันสิบเก้า นี่ปี สองพันยี่สิบห้า ทุกคน หก ปีแล้วทุกคนครับ ก็ถือว่าสนุกไปครับ จบแล้วก็ดีกว่าคาดหวังไว้ ผมตั้งไว้ไม่เกิน สาม ชั่วโมง ได้ สอง ชั่วโมง ไม่ถึงครึ่งก็ถือว่า โอ้ เกินคาดมากๆ ใจสู้อย่างเดียวทุกคน ฮึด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  ซ้อมไม่ถึงทุกคน ผมจะใช้แนวโค้ชปอทุกคน ไฟว์ กิโล forever ห้า กิโลตลอดไป มันก็เลยซ้อมไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด ทักทีด้วย เต็มที่ก็คือ สิบห้า โล สิบหก โล แต่ก็ถือว่าจบได้ได้อย่างสวยงามก็ถือว่า happy ครับทุกคน ก็เป็น memory อีกอันนึงนะครับ กับความสวยงามกับการวิ่ง Half Marathon กับงาน Bangkok Marathon สองพันยี่สิบห้า เพื่อนๆ ในปีหน้าถ้าอยากได้สถิติใหม่ อยากได้งานวิ่งแรๆที่มีทั้งดราม่า มีทั้งข้อดี สนุกสนาน ปนเศร้าเคล้าน้ำตา อะไรก็แล้วแต่งานนี้แนะนำทุกคน ลองดูสักครั้งครับ เป็นอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ในชีวิตในการวิ่งมาราธอนนะ ก็ครั้งนี้ครั้งเดียวครับทุกคนสำหรับบิว ครั้งหน้าคงเปลี่ยนงานดีกว่าทุกคนนะครับ งาน major หลักๆก็ เอ ที เอ็ม ทุกคน Amazing Thailand Marathon นะครับ จัดอีกทีก็คือสัปดาห์ต่อมา หลังจาก Bangkok Marathon คือสัปดาห์หน้าทุกคน เต็มแล้วจองไม่ทัน ลงไม่ทันทุกคนก็ขอไปวิ่งปีหน้าแล้วกันครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปีไปวิ่งอีกครั้งหนึ่งก็ งานวิ่งลูกโรงเรียนลูกเนาะเจ็ดสิบกิโลของโรงพยาบาลวชิระนะ ของวชิราวุธเขาจัดของโรงเรียนวิ่งก็ไปวิ่งสิบโลทุกคน แล้วก็ไปเจอกันอีกทีมกราฮาฟมาราธอนที่จอมบึงมาราธอน อันนี้งานนี้ผมก็อยากอยากไปมากบรรยากาศมันดีมากๆแน่ๆ จริงๆก็อยากไปงานบุรีรัมย์นะ แต่ก็เอายี่สิบเอ็ดก่อนเนาะ ขอจอมบึงดูก่อนแล้วกันทุกคนอากาศเย็นๆนี่ราชบุรีนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับของความสนุกสนานที่ผมบรรยายให้เพื่อนๆได้ฟังนะ จะเป็นอย่างไรเพื่อนๆสนใจงานนี้หรือไม่อย่างไร แต่สวยนะ สวยจริงๆนะรอเสื้อ finisher อีกทีครับ เดี๋ยวมาถ่ายรูปและอัปเดตกันใน เอฟ บี ในแอปน้ำเงินกันนะจ๊ะ วันนี้ขอบคุณครับ วันนี้ BillTogether กับวิ่งบ้าง ไม่วิ่งบ้าง ซ้อมบ้าง ไม่ซ้อมบ้าง แล้วเจอกันใหม่ใน half หน้าครับทุกคน ยังไม่ขอลง full นะ half หน้าก่อน แล้วเจอกันครับ วันนี้สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ Bangkok Marathon สองพันยี่สิบห้า โอ้ถึงแล้วสองชั่วโมง ให้ถึงครึ่งครับทุกคน สองชั่วโมงยี่สิบเจ็ด yes วู้เย้เรียบร้อยทุกคนอย่างไรก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน Ring My Bell กริ๊ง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 นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง BillTogether จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะ ขอบคุณมากครับ